ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสอง ชื่อตอนว่าเมืองเจิ้นเทียนหลี่เชียบอกลาเจ้าเกาะกระดูกขาวแล้วกลับไปยังเกาะกระดูกขาวอีกครั้งหนึ่งหลี่ฉีเย่ยืนอยู่บนเกาะกระดูกขาวได้แต่มองดูเกาะกระดูกขาวสุดท้ายทอดถอนหายใจออกมาเบาๆหันหลังเดินจากไปเมื่อหลี่ฉีเย่กลับไปถึงเรือรบโบราณขนาดใหญ่ของพวกจัวเจี้ยนซือด้านข้างก็มีเรือจอดเทียบอยู่ลำหนึ่งเจ้าของเรือคือเปาวี่เฉียงนั่นเองในเวลานี้เปาวี่เฉียงยืนอยู่ตรงหัวเรือข้างกายยังมีมู่เส้าหลงและผู้บำเพ็ญตนที่ติดตามซึ่งมาจากทั่วทุกสารทิศ เจ้านิกายจั่วไม่ได้พบกันเสียนานเมื่อเปายี่เฉียงมองเห็นจั่วเจี้ยนซือจึงรีบทักทายคารวะแบบจีนจั่วเจี้ยนซือเพียงพยักหน้าเบาๆเป็นการทักทายตอบกับการกล่าวทักทายของเปายี่เฉียงเปายี่เฉียงถึงกับมีประกายตาลุกวาวเมื่อเห็นหน้าจั่วเจี้ยนซือแน่นอนผู้หญิงอย่างจั่วเจี้ยนซือทำให้ผู้ชายต้องหัวใจเต้นตุมตามก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเจ้านิกายจั่วรังเกียจไหมหากข้าจะขึ้นไปนั่งบนเรือเปายี่เฉียงยิ้มและเอ่ยกับจั่วเจี้ยนซือดูท่าทางต้องการจะใกล้ชิดกับนางรังเกียจจั่วเจี้ยนซือยังไม่ทันจะได้ตอบกับหลี่ชีเย่ยิ้มเฉยเมยและเอ่ยขึ้นหลี่ชีเย่รับช่วงการสนทนาต่อพลันทำให้สีหน้าของเปายี่เฉียงเปลี่ยนไปความจริงบรรดาผู้บำเพ็ญตนที่อยู่ด้วยกันกับเปายี่เฉียงต่างจ้องมองหลี่ฉีเย่ด้วยท่าทีที่ดูแปลกๆพี่เปาแสดงความคารวะต่อเจ้านิกายจั่วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ามูเซาหลงที่มีความสัมพันธ์อันดีกับเปายี่เฉียงเห็นหลี่ฉีเย่ทำการเองโดยพละการจึงออกหน้าพูดแทนเปายี่เฉียงเวลานี้เรือลำนี้ข้ามีสิทธิ์ขาดอยู่หลี่ฉีเย่เพียงมองหน้ามู่เซาหลงอย่างเฉยเมยแวบหนึ่งจากนั้นเอ่ยขึ้นมาอย่างช้าๆว่าหากคิดจะมีชีวิตอยู่นานสักหน่อยทางที่ดีก็ออกห่างจากสำนักเซินเมิงเทียนให้ไกลๆหน่อยคำพูดของหลี่ฉีเย่พลันทำให้มู่เซาหลงและเปายี่เฉียงมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปคำพูดของหลี่ฉีเย่ไม่เพียงล่วงเกินต่อมู่เซาหลงยังท้าทายต่อเปายี่เฉียงอีกด้วยสำหรับบรรดาผู้บำเพ็ญตนคนอื่นๆที่ติดตามเปายี่เฉียงนั้นพวกเขาไม่กล้าพูดอะไรออกมาพวกเขาต่างรู้สึกเสียวสันหลังว่าเนื่องจากชื่อเสียงด้านความโหดของหลี่ฉีเย่พวกเขาต่างได้ยินมาสีหน้าของมู่เซาหลงพลันดูน่ากลัวและกล่าวอย่างน่าเกรงขามออกมาว่าอย่างนั้นหรือหรือว่าข้ามีสิ่งใดที่ล่วงเกินต่อเจ้าหรือ ต่อให้ล่วงเกินเจ้าแล้วจะมีอะไร คำพูดของมู่เศร้าหลงนับว่ามีความมั่นใจ หอเทพธิดาของพวกเขาไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้ว แม้ว่าหอเทพธิดาของพวกเขาจะไม่ทำตัวเด่นดัง แต่ในแดนวิญญาณสวรรค์ หอเทพธิดาของพวกเขาเกือบทำอะไรได้ตามอำเภอใจอยู่แล้ว ล่วงเกินข้าน่ะ ไม่มี หลี่ชีเย่ยิ้มนิดนึงกล่าวว่า แต่ว่าควรจะใช้สมองให้มาก กล่าวพลางใช้นิ้วชี้ไปที่สมองของตน กล่าวท่าทีเฉยเมยว่า อย่าได้นำพาความอับอายมาให้กับตระกูลมู่ เจ้า ท่าทีที่วางมาถือดีว่าเป็นผู้อาวุโสของหลี่ชีเย่ทำให้มู่เศร้าหลงพลันโกรธเคือง และจ้องมองหลี่ชีเย่ด้วยความโกรธ ฮะ หลี่ชีเย่ข้ารู้ว่าเจ้านั้นแข็งแกร่งมาก เวลานี้เปายี่เฉียงพูดน่าเกรงขามขึ้นมาว่า แต่ว่าแดนวิญญาณสวรรค์ก็หาใช่ที่ที่เจ้าคิดจะทำตามอำเภอใจก็ทำได้ ในเก้าแดนหมื่นอาณาจักรสำหรับข้าแล้วข้าคิดจะทำตามอำเภอใจก็ทำ หลี่ชีเย่กล่าวตัดบทเปายี่เฉียงกล่าวเฉยเมยว่า ไม่พอใจก็เข้ามา ดูว่าข้าจะสังหารเจ้าหรือไม่ เป็นคำพูดที่อันธพาลและใช้อำนาจบาตรใหญ่อย่างไร้เหตุผล ตรงและดุดัน โดยไม่ไว้หน้าเปายี่เฉียงเลยแม้แต่น้อย พลันทำให้สีหน้าของเปายี่เฉียงดูไม่จืดถึงขีดสุด เขาจ้องมองไปยังหลี่ฉีเย่ด้วยความโกรธ แต่ในเวลานี้เขาไม่กล้าบุกเข้าไปเป็นปฏิปักษ์กับหลี่ฉีเย่ จะอย่างไรเสีย ชื่อเสียงด้านความโหดของหลี่ฉีเย่ดังกระฉ่อน แม้แต่ซังก้อนไฟเหยียนที่มีชาติกำเนิดจากสำนักแตรสัง หลี่ฉีเย่ยังกล้าจับนางประหารต่อหน้าผู้คน เวลานี้ข้างกายของเขาไม่มีผู้อาวุโสคอยหนุนหลังให้กับเขา ยิ่งปรมาจารย์ของเขาก็ไม่อยู่ตรงนี้อีกด้วย เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลี่ฉีเย่ ดังนั้นจึงได้แต่อดกลั้นเอาไว้ หลี่ฉีเย่ขี้คร้านจะไปสนใจต่อเปายี่เฉียง บอกต่อมู่เศร้าหลงด้วยท่าทีเฉยเมยว่า ทะเลกระดูกเป็นที่ที่มากด้วยความขัดแย้ง ทางที่ดีเจ้าควรจะอยู่ห่างๆเข้าไว้ ดีที่สุดคือเจ้ากลับไปยังหอเทพธิดาเสีย เพื่อไม่ต้องหาเรื่องให้ถูกสังหาร กล่าวจบคำไม่สนว่ามู่เศร้าหลงจะมีท่าทีอย่างไร เดินเข้าไปภายในเรือทันที เปาอี้เฉียงมองดูร่างเงาของหลี่ชีเย่ที่ลับหายไปแล้วก็กัดฟันกรอด กล่าวอย่างน่าเกรงขามว่า ข้าอยากจะรู้นักว่าเจ้าจะทำอันธพาลไปได้นานแค่ไหน รอให้ปรมาจารย์กลับออกมาก่อน รับรองว่าจะต้องสังหารเจ้าเสีย คำพูดของเปาอี้เฉียงทำให้บรรดาผู้บำเพ็ญตนจำนวนไม่น้อยที่อยู่ด้านหลังเขาต้องสะท้านภายในใจ แม้ว่าตัวของเปาอี้เฉียงเองทักษะยุทธไม่นับว่าแข็งแกร่งอะไรมากเป็นพิเศษ แต่เขามีปรมาจารย์ที่สามารถเป็นราชันเซียนได้อยู่คนหนึ่งนะเนี่ย ว้าว นายน้อยหึงหรอ เมื่อหลี่ฉีเย่เข้าไปนั่งอยู่ภายในเรือรบเรียบร้อยแล้ว หลิวยู่เหยียนเม้มปากหัวเราะเบาๆเอ่ยขึ้น หึง หึงอะไร หลี่ฉีเย่จ้องมองไปยังหลิวยู่เหยียนทีหนึ่ง หลิวยู่เหยียนกระพริบตาทีหนึ่งกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นแล้วนายน้อยมีบุญคุณความแค้นอะไรกับสำนักสั้นเมืองเทียนนะสิ ไม่ถึงกับมีบุญคุณความแค้น หลี่ฉีเย่นั่งอยู่บนเก้าอี้กล่าวอย่างเอ้อระเหยว่า ในเมื่อเมิ่งเจิ้นเทียนจะปรากฏตัวออกมาในยุคนี้ เมื่อเขาคิดจะแย่งชิงชะตาฟ้า เขาก็คือกองกระดูกใต้ฝ่าเท้าของข้า เมื่อหลี่ฉีเย่พูดเช่นนี้ หลี่ยู่เหยียนรู้สึกสะท้านภายในใจเขาเข้าใจว่าหลี่ฉีเย่จะต้องแย่งชิงชะตาฟ้ามาให้ได้ วิถีทางมุ่งสู่ราชันโหดเหี้ยมทารุณ หลี่ยู่เหยียนอดทอดถอนหายใจออกมาไม่ได้กล่าวว่าข่าวเรื่องเมืองเจิ้นเทียนจะปรากฏตัวออกมาในยุคนี้ข้าก็ได้ยินมา คราวนี้เขาต้องการได้ชะตาฟ้าให้ได้ แย่งชิงชะตาฟ้าเป็นการรวนหาที่ตายของเขาเอง หลี่ชีเย่กล่าวเฉยเมย หลี่ยู่เหยียนยิ้มฝืนๆ หากเป็นผู้อื่นจะไม่กล้าพูดคำนี้ออกมา อย่างเด็ดขาด ในแดนวิญญาณสวรรค์ เมืองเจิ้นเทียนดำรงอยู่ในฐานะดุจดั่งเป็นยักษ์ใหญ่ เมื่อเขาปรากฏตัวออกมา ย่อมเพียงพอที่จะมีอำนาจสยบแดนวิญญาณสวรรค์ กระทั่งยอดฝีมือทั้งเก้าแดนก็ยังต้องหวั่นเกรง เมื่อไหร่ที่เมืองเจิ้นเทียนปรากฏตัวเพื่อแย่งชิงชะตาฟ้า เกรงว่าทั่วทั้งแดนวิญญาณสวรรค์ก็ถือหางอยู่ข้างเดียวกันกับเขา ต่างเข้าใจว่าเขาจะต้องได้เป็นราชันเซียน เรียกได้ว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ของแดนวิญญาณสวรรค์ในยุคนี้ ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเมืองเจิ้นเทียนได้ แต่ทว่าด้วยบุคคลระดับเมืองเจิ้นเทียน เมื่อออกจากปากของหลี่ฉีเย่แล้ว ยังคงเอ้อระเหย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเหยียบบี้มดตายไปตัวหนึ่งก็เท่านั้น นายน้อยมีความสัมพันธ์กับหอเทพธิดาอย่างนั้นหรือ ตัวเจี้ยนซือที่มีความละเอียดถึงกับพูดคำนี้ออกมา นางดูออกว่าหลี่ฉีเย่ดูจะให้การดูแลมู่เส้าหลงยิ่งนัก หลี่ฉีเย่เพียงยิ้มยิ้ม ไม่ได้พูดอะไรออกมา แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าก่อน แต่หากมู่เส้าหลงไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักคำว่าตายแล้วก็ เขาก็พร้อมจะฆ่า ไม่มีละเว้น ต่อให้เป็นคนของตระกูลมู่ก็ตาม ออกเดินทางไปยังทะเลกระดูก หลี่เชียหลับตาลงและสั่งการออกไป หลี่ยู่เหยียนไม่พูดพร่ำทำเพลง สั่งการศิษย์ในสำนักให้ออกเดินทางไปยังทะเลกระดูกทันที เนื่องจากกรณีของดาวมรณะดำสนิท ทำให้ผู้คนจำนวนมากในแดนวิญญาณสวรรค์ ต่างมุ่งหน้าไปยังทะเลกระดูก ความจริงแล้วในยามปกติก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อย ก็ไปที่ทะเลกระดูกอยู่แล้ว แต่คราวนี้กลายเป็นคลื่นมนุษย์เฮโลกันเข้าไป บรรดาสำนักที่มีกำลังเพียงพอเกือบทั้งหมดในแดนวิญญาณสวรรค์ล้วนแล้วแต่ไปที่ทะเลกระดูกกันทั้งสิ้น โดยเฉพาะยิ่งเป็นยอดฝีมือรุ่นอาวุโสแล้ว เป็นกลุ่มแรกๆที่มาถึงทะเลกระดูก ไม่ว่าใครก็ตาม ล้วนแล้วแต่ต้องการได้สิ่งที่ทำให้มีชีวิตเป็นอมตะทั้งสิ้น ในช่วงระยะเวลานี้ รถม้าจำนวนนับไม่ถ้วนที่วิ่งผ่านไปน่านฟ้า เรือรบโบราณจำนวนนับไม่ถ้วนที่แล่นโต้เกลียวคลื่นเข้ามา และมีเผ่าปีศาจทะเลจำนวนนับไม่ถ้วนที่มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ทั้งเดินทางมากันทางบกและเหินน้ำมากันบนทะเล ทุกคนต่างรีบเร่งรุดไปยังทะเลกระดูกทุกคนต่างคาดหวังเป็นผู้ที่ได้ไปถึงทะเลกระดูกเป็นคนแรกทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการได้มาซึ่งสิ่งที่ทำให้ตนมีอายุวัฒนะทั้งสิ้น ตูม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 ในวันนี้เองปรากฏอำนาจที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ากองกำลังอาชาขบวนหนึ่งนำหน้าบทขยี้อากาศว่างเปล่าจนแหลกลานกองกำลังอาชาขบวนนี้ดูเกรียงไกรยิ่งนักเสมือนหนึ่งเป็นกองทัพราชันเซียนที่ปราบปรามไปทั่วทั้งเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินแม้ว่ากำลังพลของกองทหารอาชาขบวนนี้จะมีจำนวนไม่มากแต่ทว่าทุกคนล้วนแล้วแต่เฉลียวฉลาดและเปี่ยมไปด้วยกำลังอำนาจ มีกลิ่นอายเยือกเย็นเฉียบขาดที่ทำให้ผู้คนต้องยำเกรงบนเสื้อเกราะของพวกเขาได้สลักตราสัญลักษณ์ที่มีอำนาจสูงสุดอานุภาพเซียนที่ออกมาจากตัวของพวกเขาทำให้ผู้พบเห็นคิดว่านี่คือกองทัพราชันเซียน กองกำลังอาชาขบวนนี้เป็นเพียงกองหน้าเท่านั้นแต่ทว่าด้วยกองกำลังอาชาขบวนนี้แหละเกรงว่าสามารถทำลายสำนักสำนักหนึ่งได้อย่างง่ายดาย กอกกอกกอกเสียงรถม้าดังขึ้นขณะที่เสียงรถม้าดังออกมาปรากฏบนท้องฟ้าได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นปรากฏหลักกฎเกณฑ์ที่ทิ้งตัวมาเป็นสายลงมา ทุกๆสายดุจดั่งเป็นน้ำตกสายหนึ่งที่ตกลงมาจากบนท้องฟ้าอย่างนั้นหลังจากที่หลักกฎเกณฑ์ได้ทิ้งตัวลงมาแล้วได้ปูลาดกลายเป็นทางที่มีประกายเทวะระยิบระยับเริ่มต้นจากที่ที่ห่างไกลยาวไปทางทิศทางที่มุ่งหน้าไปยังทะเลกระดูกในเวลานี้เห็นรถม้าคันหนึ่งวิ่งเหยาะแยะจากที่ที่ห่างไกลเข้ามาแม้ว่าตัวรถม้ายังคงอยู่ในระยะทางที่ห่างไกลมากแต่ก็ปรากฏประกายเซียนที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าให้ได้เห็นทุกๆประกายเซียนล้วนแล้วแต่ทำการแปรเปลี่ยนเป็นภาพประหลาดท่ามกลางภาพประหลาดเหล่านี้มีสัพพวิชาลอยล่องอยู่มีการคุ้มกันจากเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสัตว์ที่พบเห็นได้ยากติดตามเคียงข้างมีเสียงร้องของหงส์ดังขึ้นปรากฏว่าเป็นหงส์ทองที่ลากรถม้าคันดังกล่าวเป็นหงส์ทองที่ดุจดังหล่อขึ้นมาจากทองคำบริสุทธิ์อย่างนั้นเจ้าหงส์ทองตัวนี้มีสายตาแหลมคมยิ่งนักสายตาของมันประดุจดังเป็นของเทวมีคมสามารถฟันทุกอย่างให้ขาดได้แต่ว่าเมื่อสังเกตดูให้ละเอียดก็จะพบว่าหงส์ทองตัวนี้กับหงส์ทองที่แท้จริงมีข้อแตกต่างอยู่บ้างส่วนหัวของหงส์ทองแลดูคล้ายกับเป็นหัวของเหยี่ยว รถม้าวิ่งยอแยจะเห็นได้ว่ารถม้าคันนี้มีความหรูหราฟุ่มเฟือยอย่างยิ่งตัวรถม้าถูกฝังไว้ด้วยหยกศักดิ์สิทธิ์โบราณมียันราชันเซียนสลักอยู่บนรถม้ามันคือรถม้าที่ได้รับการสลักปกป้องคุ้มครองโดยราชันเซียนยามที่รถม้าวิ่งผ่านเข้ามาอย่างช้าๆปรากฏเป็นอานุภาพราชันเซียนที่สยบเหล่าชั้นฟ้าออกมาและที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นก็คือรอบๆทั้งสี่ด้านของรถม้า ปรากฏหยินหยางสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ เหมือนว่าภายในรถม้าคันนี้ได้บ่มฟักมนุษย์เทพที่สุดยอดเป็นหนึ่งไม่มีสองเอาไว้อย่างนั้น ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นสารถีควบคุมรถม้าเป็นผู้เฒ่าเผ่าพฤกษาคนหนึ่ง ผู้เฒ่าเผ่าพฤกษาผู้นี้มีเปลวไฟสีแดงชาติแผ่กระจายออกมาทั่วร่าง ทุกๆเปลวไฟของเขาเสมือนหนึ่งสามารถเผาผลาญสิ้นท้องฟ้าอย่างนั้น อานุภาพจักรพรรดิเทพบนตัวของเขาไม่ได้มีการซ่อนเร้นเอาไว้เลย เขามีฐานะเป็นจักรพรรดิเทพ มาวันนี้กลับกลายเป็นสารถีให้กับผู้อื่น ช่างเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนหวั่นไหวเหลือเกิน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ผู้คนต้องหวั่นไหวหาใช่กองกำลังอาชาที่เป็นกองหน้า ไม่ใช่หงทองที่ทำหน้าที่ลากรถม้า และไม่ใช่ระดับจักรพรรดิเทพที่ทำหน้าที่สารถี แต่เป็นกลิ่นอายที่ถูกเปล่งออกมาจากภายในรถม้า แม้ว่าผู้คนไม่สามารถมองเห็นผู้ที่นั่งอยู่ภายในรถม้าก็ตาม แต่ทว่าเขากลับแผ่กลิ่นอายที่น่ากลัวปราศจากผู้ต่อกรออกมา การนั่งอยู่ในรถม้าของเขาเสมือนหนึ่งเป็นจักรพรรดิที่เสด็จเยือนเก้าแดนอย่างนั้น เหมือนว่าเขานั้นคือองค์ราชันเซียน นั่งอยู่บนเก้าชั้นฟ้า ไม่มีผู้ใดสามารถเทียบเคียงได้ แม้ว่าเขาไม่ได้เผยให้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงออกมา แต่กลิ่นอายที่เขาแผ่กระจายออกมา ได้ทำให้ผู้คนต้องยำเกรง ทำให้ผู้คนเกิดอารมณ์พลุ่งพล่าน ต้องการกราบไหว้ เขาผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นใหญ่ในเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดิน เป็นการเสด็จออกประพาสของราชันเซียนอย่างนั้นหรือ บรรดาผู้เยาว์ที่ได้เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกหวั่นไหวอย่างยิ่ง รู้สึกขนลุกซู่ในใจ ผู้ที่มีทักษะอ่อนด้อย เมื่อรับรู้ถึงกลิ่นอายของเขาผู้เดียวเท่านั้น ที่เป็นใหญ่ในเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินเช่นนี้แล้ว พลันคุกเข่าก้มกราบกับพื้นด้วยความยำเกรง เมืองเจิ้นเทียน เขาได้ปรากฏตัวออกมาแล้วจริงๆ ยอดฝีมือที่เป็นรุ่นอาวุโสเมื่อเห็นสัญลักษณ์บนรถม้าแล้ว อดที่จะพูดขึ้นมาด้วยความหวาดผวาและรู้สึกสะท้านภายในใจไม่ได้ ชื่อเมืองเจิ้นเทียน ชื่อนี้เสมือนดั่งสายฟ้าฟาดที่ระเบิดอยู่ข้างหูของผู้คนจำนวนมาก สะเทือนขวัญผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน ด้วยอานุภาพที่รุนแรงยิ่ง พลันที่ปรากฏชื่อของเมืองเจิ้นเทียนออกมา เกรงว่าบรรดาเทพมารในแดนวิญญาณสวรรค์ก็ต้องอ่อนข้อให้ ยอดฝีมือทั้งหมดต้องยำเกรงต่อเขาสามส่วน ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสาม ชื่อตอนว่า อำนาจสยบทั่วล่า เมืองเจิ้นเทียนเขาปรากฏตัวออกมาแล้วจริงๆ แม้แต่ระดับปราชญ์ที่เป็นรุ่นใหญ่ ซึ่งเกิดในยุคเดียวกันกับเขา เมื่อได้เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าแล้ว อดร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาไม่ได้ เป็นที่จดจำไม่รู้ลืมจนตลอดชีวิต สำหรับผู้ที่มีโอกาสได้เห็นท่วงทีที่มีความสง่างามของเมืองเจิ้นเทียนในครั้งนั้น ท่วงท่าที่ปราศจากผู้ต่อกรของเขา ทำให้รู้สึกยำเกรงไปตลอดชีวิต แม้ว่าสุดท้ายแล้ว เขา ไม่ได้เป็นราชันเซียนก็ตาม ยุคนี้ทุกอย่างสวรรค์ลิขิตเอาไว้แล้ว คนอื่นไม่ต้องคิดหวังจะเป็นราชันเซียนอีกแล้วล่ะ เหล่าอัจฉริยะที่มีความตั้งใจจะแย่งชิงชะตาฟ้า และหรือผู้อาวุโสของสำนักที่มีเหล่าอัจฉริยะตั้งใจจะเข้าร่วมแย่งชิงชะตาฟ้า เมื่อเห็นเมืองเจิ้นเทียนปรากฏตัวออกมา ต่างรู้สึกสิ้นหวังไปตามๆกัน เมืองเจิ้นเทียนชื่อนี้กล่าวสำหรับผู้คนจำนวนมากในแดนวิญญาณสวรรค์แล้ว มันก็เหมือนกับเป็นมารร้ายที่อยู่ในความฝันอย่างนั้น ผู้คนแดนวิญญาณสวรรค์ยุคนี้มีน้อยคนนัก ที่ไม่เคยได้ยินชื่อของเขา กล่าวสำหรับผู้คนจำนวนมากแล้ว พวกเขาอาจไม่รู้จักสำนักเซินเมืองเทียน อันเป็นสำนักที่แข็งแกร่งของเผ่าวิญญาณเทพได้ แต่พวกเขาไม่มีทางไม่รู้จักเมืองเจิ้นเทียน ชื่อนี้อย่างเด็ดขาด ตามตำนานเล่าว่าเมืองเจิ้นเทียนและราชันเซียนท่าคงนั้นเกิดอยู่ในยุคเดียวกัน ทั้งยังคบหากันฉันพี่น้องกับราชันเซียนท่าคงอีกด้วย มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมาก และยิ่งไปกว่านั้น มีการเล่าลือกันว่าเมืองเจิ้นเทียนไม่เคยพ่ายแพ้มาตลอดชีวิต แม้แต่ราชันเซียนท่าคงในวัยหนุ่ม ก็เคยพ่ายแพ้ต่อเขามาก่อน สำหรับเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรเมืองเจิ้นเทียนจึงไม่ได้เป็นราชันเซียน จึงมีการคาดเดากันผิดจากความเป็นจริงมาโดยตลอด มีบางคนกล่าวว่าที่เมืองเจิ้นเทียนไม่ได้เป็นราชันเซียนเพราะความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างพี่น้อง เขาไม่ต้องการเข่นฆ่ากันเองเพียงเพราะแย่งชิงชะตาฟ้า บางคนเห็นว่าเมืองเจิ้นเทียนช้ากว่าราชันเซียนท่าคงไปก้าวหนึ่ง ถูกราชันเซียนฉวยโอกาสได้ก่อน แย่งชิงเอาชะตาฟ้าไปได้ ไม่ว่าเมืองเจิ้นเทียนไม่ได้เป็นราชันเซียนเพราะเหตุผลใดก็ตาม แต่ชื่อของเขายังคงไม่ลดลง แม้ว่าราชันเซียนท่าคงได้กลายเป็นราชันเซียนไปแล้ว ยังคงเป็นเหมือนเช่นในอดีต ยกย่องให้เขาอยู่ในฐานะพี่ชาย อาศัยเพียงจุดนี้เพียงจุดเดียวก็สามารถดูออกว่าเมืองเจิ้นเทียนนั้นมีความแข็งแกร่งเพียงใด และมีความน่ากลัวเช่นใด เมืองเจิ้นเทียนไม่สามารถเป็นราชันเซียนในยุคก่อนผิดไปหนึ่งยุค มายุคนี้เมืองเจิ้นเทียนปรากฏตัวออกมา ตั้งใจจะเป็นราชันเซียนให้ได้ เวลานี้พลันที่เขาปรากฏตัวออกมา ก็ได้ทำให้บรรดายอดอัจฉริยะที่มีความตั้งใจเป็นราชันเซียนในแดนวิญญาณสวรรค์ก็ต้องสิ้นหวัง ทุกคนต่างรู้ว่าการปรากฏตัวของเมืองเจิ้นเทียนในวันนี้ พวกเขาไม่มีหวังที่จะได้เป็นราชันเซียนอีกแล้ว เมืองเจิ้นเทียนอยู่ห่างจากการเป็นราชันเซียนเพียงแค่ก้าวเดียว เท่านั้น ที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เขาได้สั่งสมประสบการณ์มาเพียงพอกับการแย่งชิงชะตาฟ้าในครั้งนั้น และได้สั่งสมกำลังเอาไว้เพียงพอ เขามีระดับจักรพรรดิเทพจำนวนไม่น้อยที่รับใช้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา ภายใต้บังคับบัญชาของเขา มีกองทัพพานเกเรสุดเปรียบเปรยยิ่ง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเช่นนี้ ยอดอัจฉริยะคนอื่นไม่สามารถต่อกรกับเขาได้อยู่แล้ว กองทัพสยบฟ้านั้นเนี่ย เป็นชื่อที่อันธพาลยิ่งนัก นอกจากกองทัพราชันเซียนท่าคงในครั้งนั้น คงไม่มีกองทัพใดสามารถต่อกรกับเขาได้อีกแล้ว ระดับปราชญ์รุ่นอาวุโสที่เกิดในยุคเดียวกันกับเมิ่งเจิ้นเทียนต้องกล่าวทอดถอนหายใจออกมา เมื่อเห็นกองหน้าที่เปิดทางอยู่ด้านหน้าให้กับเขา หวนนึกถึงเมื่อครั้งยังอดีต เมิ่งเจิ้นเทียนนำพากองทัพของเขาเกรียงไกรไปทั่วล่า เอาชนะคู่ต่อสู้แต่ละคนที่แย่งชิงชะตาฟ้ากับเขา หงทองลากรถ เกรงว่าคงมีราชันเซียนเท่านั้นที่ได้รับการปฏิบัติดูแลเช่นนี้กระมัง มีผู้เยาว์ที่จ้องตาเป็นมันและกล่าวด้วยความอิจฉาอย่างยิ่ง เมื่อเห็นหงทองตัวนั้น หากตัวเองมีแบบนี้กับเขาสักวันก็คงดีไม่น้อย นั่นหาใช่หงที่แท้จริง แต่เป็นเหยี่ยวหง มันมีสายเลือดของหง แม้จะเป็นเช่นนี้ก็ตามมันล้ำค่าและหาได้ยากยิ่ง ทั้งยังมีความแข็งแกร่งมากทีเดียว ผู้อาวุโสบอกกล่าวต่อผู้เยาว์ของตน มีเผ่าพันธุ์พฤกษาจดจำผู้เฒ่าที่ทำหน้าที่เป็นสารถีผู้นั้นได้ กล่าวด้วยความตะลึงว่า นั่น นั่นไม่ใช่บรรพบุรุษเฒ่าอัคคีของเผ่าพฤกษาเราหรือ ได้ยินว่าเขานับเป็นสุดยอดจักรพรรดิเทพคนหนึ่ง กลับเป็นสารถีกับเมิ่งเจิ้นเทียน เมิ่งเจิ้นเทียนมีคุณสมบัติเช่นนี้ ต่อให้มีคนอิจฉาริษยา แต่ก็ไม่อาจไม่ยอมรับว่า เขาคือผู้ที่มีโอกาสได้เป็นราชันเซียนมากที่สุดในยุคนี้ เมื่อไหร่ที่เขาได้เป็นราชันเซียน จักรพรรดิเทพใหญ่นับเป็นอะไร กล่าวสำหรับจักรพรรดิเทพแล้ว สามารถเป็นสารถีให้กับราชันเซียนได้ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง การปรากฏตัวของเมืองเจิ้นเทียนได้สร้างความหวั่นไหวไปทั่วทั้งทะเลปีศาจมังกร กระทั่งอำนาจสยบทั่วทั้งแดนวิญญาณสวรรค์ โดยเฉพาะระหว่างทางเหนือ ท้องทะเลที่มุ่งสู่ทะเลกระดูก หลายคนได้เห็นอานุภาพที่น่าเกรงขามของเมืองเจิ้นเทียนกับตาตัวเอง ทำให้พื้นทะเลโดยทั่วไป เดือดพล่านขึ้นมา เรือรบโบราณขนาดใหญ่ของหลิวยู่เหยียนแล่นฝ่าคลื่นน้ำทะเลสีเขียวครามไป พวกของหลิวยู่เหยียนได้เห็นภาพของพลานุภาพที่สยบใจผู้คนนั้นด้วยตาของตัวเอง ในยามที่รถมาของเมืองเจิ้นเทียนวิ่งบดขยี้อากาศที่ว่างเปล่าผ่านไป สำนักเซินเมิ่งเทียนได้ชื่อว่าเป็นสำนักที่เก่าแก่โบราณที่สุดของเผ่าวิญญาณเทพ แม้ว่าไม่เคยกำเนิดราชันเซียนแต่นับเป็นสถานที่ที่ให้กำเนิดอัจฉริยบุรุษ มองดูรถมาของเมืองเจิ้นเทียนลับหายไปยังเส้นขอบฟ้า แม้แต่จั่วเจี้ยนซือที่มีชาติกำเนิดเป็นเจ้านิกายน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ยังต้องกล่าวทอดถอนหายใจออกมา เมืองเจิ้นเทียนถือกำเนิดขึ้นมาจากสำนักเซินเมืองเทียนมันคือสำนักที่ใหญ่ที่สุดของเผ่าวิญญาณเทพในทะเลปีศาจมังกรและนับเป็นหนึ่งในสำนักที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดของแดนวิญญาณสวรรค์ตามตำนานเล่าว่าสำนักของพวกเขามีความเก่าแก่โบราณอย่างยิ่งแม้ว่าจะเป็นเผ่าวิญญาณเทพเหมือนกันแต่ไม่อาจไม่ยอมรับว่าเคล็ดวิชาสวรรค์ศาสตร์ส่องของสำนักเซินเมืองเทียนหาใช่สิ่งที่สำนักเผ่าวิญญาณเทพพวกเราสามารถเทียบเคียงได้สวรรค์ศาสตร์ส่องของสำนักเซินเมืองเทียนได้ชื่อว่าสุดยอดหนึ่งในล่าไม่มีสองแม้แต่หลิวเย่เหยียนที่มีความหยิ่งยโสยังต้องพยักหน้ายอมรับแม้ว่าสำนักเซินเมืองเทียนไม่เคยให้กำเนิดราชันเซียน แต่ว่าเคล็ดวิชาสวรรค์ศาสตร์ส่องของพวกเขาได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในแดนวิญญาณสวรรค์ไม่มีสำนักใดสามารถก้าวล้ำพวกเขาไปได้เคยมีผู้กล่าวเอาไว้ว่าในแดนวิญญาณสวรรค์หากไตรนิกายพิสุทธิ์ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในด้านเคล็ดกายเซียนแล้วก็สำนักเซินเมืองเทียนก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเคล็ดสวรรค์ศาสตร์ส่องสวรรค์ศาสตร์ส่องคือพรสวรรค์ที่เป็นวิชาเฉพาะของเผ่าวิญญาณเทพ แต่ทว่าใช่ว่าสวรรค์ศาสตร์ส่องของเผ่าวิญญาณเทพจะเหมือนกันทุกคนกล่าวสำหรับเผ่าวิญญาณเทพแล้วสวรรค์ศาสตร์ส่องของทุกคนล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างกันไปทุกคนต่างมีสวรรค์ศาสตร์ส่องที่เฉพาะตัวไม่เหมือนใครแต่มีคำกล่าวในแดนวิญญาณสวรรค์ว่าศิษย์ที่มีชาติกำเนิดมาจากสำนักเซินเมืองเทียนสวรรค์ศาสตร์ส่องของพวกเขาจะดีที่สุดในแดนวิญญาณสวรรค์ปฐมบรรพบุรุษของเซินเมืองเทียนมีชื่อว่าเซินเมืองเทียนนั่นเองหลังจากที่เขาได้ก่อตั้งสำนักขึ้นมาได้อาศัยชื่อของตัวเองมาเป็นชื่อของสำนักตามตำนานเล่าว่าขณะที่เซินเมืองเทียนมีชีวิตอยู่เขาได้ฝึกวิชาสวรรค์ศาสตร์ส่องของตนจนก้าวล้ำแซงหน้าเผ่าวิญญาณเทพทั้งหมดแซงหน้าจุดสูงสุดของเผ่าวิญญาณเทพทำให้ผลงานด้านสวรรค์ศาสตร์ส่องของเซินเมืองเทียนไม่มีผู้ใดสามารถก้าวล้ำเขาไปได้ในยุคต่อๆมาเขาคือสุดยอดสวรรค์ศาสตร์ส่องตลอดกาลถึงแม้ว่ายุคที่เซินเมืองเทียนมีชีวิตอยู่เขาไม่ได้เป็นราชันเซียนแต่ทว่าเขาสามารถเคียงไหล่กับราชันเซียนได้เคยมีคำเล่าลือว่าในยุคนั้นแม้แต่ราชันเซียนยังให้ความเคารพต่อเซินเมืองเทียนเป็นอันมากเรียกเขาว่าเซียนซื่อด้วยความนับถือเนื่องจากมีคำเล่าลือว่าเมื่อเซินเมืองเทียนฝึกสวรรค์ศาสตร์ส่องจะถึงขั้นสุดยอดแล้วสามารถหยั่งรู้อดีตและอนาคตได้สามารถมองเห็นอนาคตและเห็นความลึกล้ำพิสดารทุกสิ่งในล่าด้วยเหตุนี้เองแม้แต่ราชันเซียนก็มีบางจังหวะที่ต้องพึ่งพาอาศัยเขาเซินเมืองเทียนนั้นมีสายเลือดของเผ่าวิญญาณเทพที่ดั้งเดิมและบริสุทธิ์ที่สุดพวกเขามีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ยาวนานการที่สวรรค์ศาสตร์ส่องของพวกเขาแซงล้ำหน้าเผ่าวิญญาณเทพอื่นๆก็ใช่จะเป็นเรื่องแปลกโจเจี้ยนซือพยักหน้าและเอ่ยขึ้นสายเลือดที่ดั้งเดิมและบริสุทธิ์ที่สุดหากจะกล่าวถึงเผ่าวิญญาณเทพแล้วยังไม่ถึงทีของเซินเมืองเทียนหากจะนับถึงประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ยาวนานพูดถึงสายเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุดไม่ยกให้ตระกูลขุนนางโบราณปู้จานไม่ได้แล้วแม้ว่าเซินเมืองเทียนจะกล่าวว่าสืบสายมาจากเหวลึกโบราณแต่ทว่า ยังห่างไกลอีกมากสำหรับการพูดคุยกันระหว่างจัวเจี้ยนซือพวกนางสองคนหลี่ชีเย่ยิ้มและกล่าวแทรกขึ้นมาตระกูลปู้จานทั้งจัวเจี้ยนซือและหลิวยู่เหยียนที่เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องต่างมองหน้ากันและกันเมื่อหลี่ชีเย่ถึงตระกูลปู้จานความเก่าแก่โบราณของตระกูลปู้จานนั้นเก่าแก่โบราณจนไม่สามารถไล่เรียงได้สำหรับตระกูลปู้จานเก่าแก่โบราณถึงขั้นไหนนั้นเกรงว่าอาจจะมีแต่พวกเขาเท่านั้นที่รู้หรือกระทั่งตัวของพวกเขาเองก็ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าสายเลือดของตนนั้นเก่าแก่โบราณแค่ไหนฟังว่าตระกูลปู้จานคือทายาทรุ่นหลังของเซียนพวกเขาไม่มีเพียงสายเลือดที่เก่าแก่โบราณในครอบครองแค่นั้นหลี่ยู่เหยียนรู้สึกสนใจเหมือนกันกระพริบตาที่งดงามดั่งน้ำใสที่หนึ่งกล่าวว่านายน้อยคิดว่าคำเล่าลือนี้เป็นจริงหรือเท็จล่ะสำหรับคำพูดของหลิวยู่เหยียนหลี่ชีเย่จ้องมองนางแวบหนึ่งกล่าวว่าคำว่าเซียนเราจะไปให้ความจำกัดความอย่างไรกับคำว่าเซียนล่ะโลกนี้มีเซียนจริงหรือคำว่าเซียนเป็นหัวข้อสนทนาที่อยู่ไกลตัวและล่องลอยมากเนื่องจากยังไม่เคยมีใครได้เคยเห็นเซียนมาก่อนแล้วหอเทพธิดาล่ะเคยมีคำเล่าลือกันว่าหอเทพธิดาเคยให้กำเนิดเทพธิดามาก่อนจัวเจี้ยนซืออดที่จะเอ่ยแทรกขึ้นมาไม่ได้เหมือนกันหลี่ชีเย่มองดูจัวเจี้ยนซือและหัวเราะออกมาว่าสาวน้อยเจ้าคิดจะเลียนแบบความเจ้าเล่ห์ของศิษย์น้องของเจ้าอย่างนั้นหรือคิดจะหลอกถามข้าสีหน้าของจัวเจี้ยนซือแดงจางๆก้มใบหน้าที่งดงามลงและไม่ได้พูดอะไรออกมาอีกนางที่สวยเพียบพร้อมและงามเลิศล้ำบ่งบอกถึงท่าทีของความเป็นสาวน้อยอยู่หลายส่วนหอเทพธิดานะเนี่ยเมื่อเทียบกับจัวเจี้ยนซือที่สงบเสงี่ยมอยู่บ้างแล้วคำพูดของหลิวยู่เหยียนจะใจกล้ามากกว่านางพูดได้ทุกเรื่องนางกระพริบตาทีหนึ่งยิ้มกล่าวว่านายน้อยดูจะให้ความดูแลเอาใจใส่ต่อมู่เส้าหลงยิ่งนักเป็นเพราะคิดอยากจะได้ความลับเกี่ยวกับเมืองวิถีเซียนของหอเทพธิดาหรือหอเทพธิดานับว่าเป็นหนึ่งในสำนักที่ทำตัวค้อมต่ำที่สุดของแดนวิญญาณสวรรค์เต็มไปด้วยความลึกลับเคยมีคำเล่าลือว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นแฟ้นลึกซึ้งกับเมืองวิถีเซียนที่เป็นหนึ่งในสมบัตินพเก้าเท็จจริงเป็นดังนี้หรือไม่บุคคลภายนอกไม่อาจพิสูจน์ได้ขณะที่หอเทพธิดาเองก็ไม่เคยให้คำตอบในเรื่องนี้เลยคนสวยเจ้าจะดูถูกข้ามากเกินไปเสียแล้วหลี่เชียถึงกับหัวเราะขึ้นมาและกล่าวว่าถ้าหากต้องการความลับเกี่ยวกับเมืองวิถีเซียนของหอเทพธิดาอะไรนั้นจำเป็นต้องลงมือกับผู้เยาว์คนหนึ่งอย่างนั้นหรือออกปากตรงๆก็ได้แล้วถ้าหากข้าต้องการสิ่งใดในหอเทพธิดาแล้วก็มันจะไปยากเย็นอะไรถ้าอย่างนั้นนายน้อยมีความสัมพันธ์อะไรกับหอเทพธิดาล่ะหลิวยู่เหยียนนั้นใจกล้านางกระพริบตาที่สวยหยาดเยิ้มบ่งบอกถึงบุคลิกลักษณะอันมีเสน่ห์ไร้ขอบเขตของนางออกมาความจริงแล้วไม่เพียงหลิวยู่เหยียนที่แปลกใจ แม้แต่จวดเจี้ยนซือเองก็รู้สึกแปลกใจเช่นกัน พวกนางดูออกว่าหลี่ชีเย่ดูจะให้ความเอ็นดูเป็นพิเศษ เฉกเช่นผู้บำเพ็ญตนที่เป็นระดับผู้เยาว์อย่างมู่เส้าหลง หากเปรียบเป็นคนอื่นแล้วก็เกรงว่าหลี่ชีเย่ก็คงไม่มองเลยด้วยซ้ำหลี่ชีเย่ไม่ตอบคำถามของหลิวยู่เหยียนเพียงมองไปยังสถานที่ที่ห่างไกลมาก มองดูคลื่นสีเขียวครามของผืนน้ำที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ไม่พูดไม่จาเป็นเวลานาน หอเทพธิดากล่าวสำหรับเขาแล้วนะที่ตรงนั้นมีสิ่งของอยู่เป็นจำนวนมาก ที่ตรงนั้นมีความผูกพันของเขาอยู่ กล่าวสำหรับหลี่ชีเย่แล้ว ระหว่างเขากับหอเทพธิดาไม่เพียงเพราะเทพธิดาเก็บจันทรา และไม่เพียงเพราะเรื่องราวบางเรื่องในอดีตเท่านั้น เหมือนดั่งที่จั่วเจี้ยนซือและหลิวยู่เหยียนกล่าวเอาไว้ เขามีความผูกพันที่ไม่ธรรมดากับหอเทพธิดา และไม่เพียงเพราะมู่เส้าหลงแซ่มู่ จึงทำให้เขาให้การดูแลเป็นพิเศษ ตัวของหอเทพธิดาเองก็ทำให้เขาต้องคิดถึงความสัมพันธ์เก่าก่อนสำหรับตัวเทพธิดาเก็บจันทรา หลิวยู่เหยียนและโจเจี้ยนซือแม้ว่าจะรู้สึกแปลกใจและอยากรู้อยากเห็น แต่ก็ไม่กล้าซักถามต่อไป เมื่อเห็นหลี่ชีเย่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จา แม้แต่หลิวยู่เหยียนที่ใจกล้าก็เช่นกัน ท่านเจ้านิกาย นายน้อยเปาแห่งเซินเมิ่งเทียนขอเข้าพบ ขออนุญาตขึ้นมาบนเรือ เวลานี้เองข้างนอกปรากฏเสียงศิษย์ในสำนักดังขึ้น